เนาะเหมือนชมพูนมอะค่ะดอกเขาอะ
ดอกเขาเหมือนชมพูนมเลยนะครับ
ใช่เป็นไม้แดดนะคะ ตรงนี้
ไม้แดดดอก
อ่าไม้แดด
ออกดอกตลอดไหมครับ
ดอกตลอดค่ะ พอ สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาท ต้นสูงมากครับเพื่อนๆนะครับ
ค่ะ ยี่เข่งดอกสีแดงจะหายาก
โอ้โหดอกเขาสวยงามมากครับ
ใช่ สีแดง สีแดงจะหายากก็จะมีสีแดงแล้วก็ชมพูเนาะ
ใบเขาก็แดงด้วยนะครับใบแดงดำๆ
ค่ะใบแดงดำหายากค่ะ
ต้นเท่าไหร่ครับ
อันนี้สามร้อยแปดสิบบาท
สามร้อยแปดสิบบาท ส่งได้นะครับ
ใช่ส่งให้
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องมือใหม่ลุยสวน อี พี พิเศษนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมา อ่า อัปเดตราคาต้นไม้ที่ร้านทรัพย์ทวีพันไม้นะครับ อ่า เชิญเชิญเลยครับ สวัสดีครับแม่ค้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้มี อ่า มือใหม่ลุยสวน อี พี พิเศษ จะมาขออัปเดตราคาต้นไม้ครับ แม่ค้ามีต้นไม้อะไรมาใหม่บ้างครับ
ค่ะเดี๋ยววันนี้มีมาใหม่เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวชมด้านนี้ก่อนก็ได้นะคะ
ครับ อ่า เชิญแม่ค้านำไปเลยครับ
จะจะเป็น อ่าวาสนาเนาะเป็นตระกูลพวกวาสนาต้นวาสนาประมาณนี้นะคะเดี๋ยวอ่ะ
ไหนครับ แม่ค้ายกขึ้นเลยครับผม
อ่าต้นนี้เนาะที่ว่าขายดีๆกันเนี่ย ตอนนี้ก็เนี่ยเหลือแค่สี่กระถางนะคะ วาสนาเงินหมุน
อ๋อ
วาสนาเงินหมุนอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ตอนนี้เหลือแค่สี่กระถางนะคะ รอบที่แล้วคือขายเกลี้ยงเลยค่ะเอาวาสนาเงินหมุนนะคะ
อ๋อ ใบเขาเป็นชั้นๆนะครับโอ้โหสูงมากเลย
ใช่ใช่ชั้นแล้วก็เงินหมุนค่ะนี่วาสนาเงินหมุนนะคะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้ก็ขายดีเหมือนกันค่ะ วาสนาบารมีเงินนะคะสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อใบเขาสวยมากครับเพื่อน
วาสนาบารมีเงินนะคะสามร้อยห้าสิบบาท
ๆอ่าแม่แม่ค้าคว่ำให้เห็นทรงหน่อยครับพุ่มโอ้โห
อ่ะอ่ะอันนี้ ค่ะวาสนาบารมีเงินนะคะสามร้อยห้าสิบบาท
ใบเขาขาวสวย ครับ
เหลือหนึ่งกระถางค่ะ หมดแล้ว
ครับ ส่งได้นะครับแม่ค้า
ค่ะส่งได้ค่ะ ส่งได้ทุกต้นเลยนะคะ
ครับต้นต่อไปละครับ
แล้วก็ อ่าจะเป็นวาสนาอินโดอ่ะเขาบอกว่าวาสนาอินโดสองร้อยห้าสิบ
อ๋อครับ อื้อฮือสวยนะครับเพื่อน
อ่ะวาสนาอินโดสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
ๆ ครับ
อ่ะต่อไปจะเป็นวาสนาราชินี อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้ก็ขายดีเหมือนกันนะคะ หน้าร้านเหลือหนึ่งกระถางเท่านั้น
อ๋อ สวยครับ ลายเขาสวยมากครับเพื่อน
ค่ะวาสนาราชินีนะคะ ส่วนมากที่ร้านจะเป็นไม้มงคลนะคะ
ๆ ครับ ต้น
วาสนาราชินี
ต้นต่อไปเลยครับแม่ค้าครับ
อันนี้จะเป็นกวักยอดทองค่ะสองร้อยห้าสิบ
อ๋อ
อ่ะกวักยอดทองเหลือสองกระถางสองร้อยห้าสิบบาทยอดของเขาจะเป็นสีทองนะคะ
โอ้ ยอดเขาทองสวยมากนะครับ ครับ ขอต้นนี้หนะครับแม่ค้าครับ
ค่ะ อ่านี่จะเป็นกวักมรกตดำสามร้อยห้าสิบอ่ะแม่ค้าเปลี่ยนกระถางให้แล้วสวยงามมากอ่ะให้ทั้งกระถางเลยนะคะสามร้อยห้าสิบบาทอ่ะ
โอ้สวยนะครับเพื่อนๆครับ อ๋อ กระถางก็สวยด้วยครับเพื่อน
ค่ะอ่ะอันนี้เดี๋ยวแม่ค้าเซลล์ให้เนาะอ่ะเหลือต้นเดียวสุดท้ายเอาไปเลย
ชื่อต้นอะไรครับนี่ครับ
อะไรนะคะ
ต้นอะไรครับแม่ค้า
อันนี้เอ่ออะไรนะ
โพเจ็ดสีใช่ไหมครับ
อ่าโพเจ็ดสีนะคะ อ่าโพเจ็ดสีนะคะอ่ะอันนี้ให้สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเฉพาะต้นนี้นะคะสามร้อยห้าสิบรวมส่งไปเลยค่ะ
โอ้โหเขาเขาด่างสวยมากครับเพื่อน
เหลือต้นเดียวไงแม่ค้าก็เลยให้ไปอ่ะ
ๆ ครับ
ค่ะสามร้อยห้าสิบอ่ะตัวนี้ก็มาใหม่เหมือนกันใครชอบไม้ดอกเนาะหน้าบัวค่ะ หน้าบัวของเราจะมีสีแดงนะคะอ่ะสีแดงสวยมากค่ะ อันนี้ดอกเยอะๆเลยอ่ะสามร้อยเก้าสิบบาท
โอ้ อืมดอกก็สวยสีสดมากครับเพื่อนๆ
หน้าบัว จ้ะ มีสีแดงแล้วก็สีส้มอ่ะสีส้ม
โอ้โฮส้มก็สวยครับเพื่อนๆ
ค่ะสีส้มสามร้อยเก้าสิบค่ะสวยมากใหญ่มากค่ะ
อื้อฮือ โอ้โฮ
ค่ะ
เพื่อนๆครับโอ้โฮใหญ่มากครับเพื่อนๆ
ค่ะค่ะ
โอ้โฮฟอร์มใหญ่มากครับอื้อฮือ
อืม สามร้อยเก้าสิบบาท
ครับใครได้ไปคุ้มแน่นอนครับ
ค่ะแล้วก็อ่ะตรงนี้ไหมคะกวักพระพรหมอ่ะกวักพระพรหมใหญ่มากอ่ะแม่ค้าได้มาใหญ่ๆเลยนี่
โอ้โฮต้นสูงมากครับเพื่อนๆใบเขาก็ใหญ่เลยนะครับ
ใบ ค่ะ อันนี้ได้สองต้นเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะ
อื้อฮือ
แตกหน่อออกมาข้างๆเนาะ
โอ้โฮต้นใหญ่มากเพื่อน
เป็นเป็นฟอร์ม ก่ออ่ะ
ครับ
สองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
ครับส่งได้นะครับแม่ค้า
ค่ะส่งได้ค่ะมาขาย
ครับอ่าเนี่ยครับมีหลายกระถางเลยครับเพื่อนๆ
ค่ะนี่ค่ะ ค่ะมีหลายกระถางค่ะ
โอ้ใบเขาใหญ่มากครับ
ค่ะห้านาทีนะ
โอ้โฮดูนะครับ
อืม
ใบใหญ่มากครับเพื่อนอื้อฮือครับ
อ่ะแล้วก็ต้นต่อไปนะคะนี่ก็ได้มาใหม่เหมือนกัน
โอ้
ยางอินเดียด่างขาวคือมันเป็นไม้ตั้งนานแล้วแหละที่มันกระแสที่ยังดังๆอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังพอขายได้ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะคะ
โอ้โฮฟอร์มใหญ่ครับแม่ค้ายกหน่อยครับ
อ่ะ
โอ้โฮส่งได้ไหมครับนี่ครับใหญ่ขนาดนี้
อันนี้ส่งได้ค่ะอันนี้สามร้อยเก้าสิบใหญ่ๆเลยให้ไปให้
สามร้อยเก้าสิบโอ้โฮสวยมากครับ
ให้ทั้งกระถางเลยนะคะ
ใบเขาใหญ่มากครับอื้อฮือ
ค่ะสามร้อยเก้าสิบจ้ะแล้วก็มี
ครับ
ด่างชมพูอ่ะด่างชมพูเอาต้นนี้
ด่างชมพูเป็นยังไงครับ
อ่ะด่างชมพูก็จะเป็นด่างออกชมพูนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ปลายใบขอบใบเขาจะเป็นสีชมพูนะครับสวยงามมากคูรับเพื่อนๆโอ้โฮ
อืม ค่ะสีชมพ ค่ะอ่ะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นยางอินเดียดำสองร้อยห้าสิบใหญ่ๆเหมือนกันค่ะอ่ะสองร้อยห้าสิบ
อ๋อสองร้อยห้าสิบครับใหญ่มากครับเพื่อนๆอื้อฮือใครสนใจติดต่อแม่ค้าเลยนะครับ
ค่ะสองร้อยห้าสิบบาทใหญ่มากๆค่ะ ค่ะอ่ะต่อไปจะเป็นอ่ะตระกูลอโกมินานะคะ
ครับ
ชื่อว่าเศรษฐีนับทองได้มาใหม่เหมือนกันค่ะต้นใหญ่ๆเลยนะคะ
เศรษฐี ครับอ่าแม่ค้าตั้งไหนครับ
เอาไปใหญ่ๆเลยอ่ะ
ให้ดูทรงโอ้โฮสูงมากครับต้นใหญ่นะครับ
ค่ะ สองร้อยห้า
เสริมลาภนะครับ
เสริมลาภ
ครับตระกูลอาโกมีนา
สองร้อยห้าสิบ
ครับสองร้อยห้าสิบนะครับ
ค่ะ
อ่า
อันนี้จำชื่อไม่ได้อันนี้ก็สวยนะจำชื่อไม่ได้สองร้อยห้าสิบเหมือนกัน
ครับแต่ลายเขาคล้ายๆกันนะครับเพื่อนๆ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวไปดูอ่าด้านหน้านะคะก็จะเป็นตระกูลอโกมินาเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวตามแม่ค้ามานะคะสวยค่ะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศในร้านก่อนก็ได้อ่าตัวนี้ได้มาใหม่นะคะช้างแดง
ครับ ครับผม ช้างแดงนะครับ
ตระกูลอโกมินาเหมือนกันอ่ะช้างแดง
โอ้ฟอร์มใหญ่ครับมากครับเพื่อนๆโอ้
หนึ่งกระถางนี่อันนี้จะอันนี้แตกมาแล้วเนี่ยเห็นไหม
อ๋อแตกมาแล้วครับผม
จ้ะ
โอ้ มีสองต้นครับเพื่อนๆแล้วก็แตกหน่อขึ้นมาอีกต้นหนึ่งนะครับ
ค่ะ หนึ่งในหนึ่งกระถางมีอันนี้น่าจะได้สามต้นแหละ
โอ้ใบใหญ่มากครับเพื่อน
ค่ะ อันนี้สี่ร้อยห้าสิบ
ๆ สี่ร้อยห้าสิบนะครับ
ค่ะสวยมากมีสองกระถาง
มีสองกระถาง
อ่ะ มีสองกระถางนะคะ
โอ้ใครไปไปคุ้มมากเลยครับผม เพราะว่าหนึ่งกระถางมีสองต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะสวยมาก
ครับ อืม
ค่ะอันนี้สวยมากๆค่ะแล้วก็สุขสมใจปอง
นี่ครับ ครับ สุขสมใจปองโอ้
อันนี้ต้นใหญ่
ต้นใหญ่มากนะครับ
ต้นใหญ่ได้ได้สองต้นเหมือนกันสามต้นเลยในกระถางนี้อ่ะสามต้น
นะครับผม โอ้สามต้นเลยครับเพื่อนๆ
ค่ะ
อืม ใครได้ไปคุ้มมากครับ ใบใหญ่มากครับฟอร์ม
อันนี้สามร้อยห้าสิบ
ฟอร์มใหญ่มากครับ
สามร้อยห้าสิบค่ะอันนี้ก็จะต้นเล็กนะคะสุขสมใจปองอันนี้สองร้อยห้าสิบบาท
ครับ สองร้อยห้าสิบบาท โอ้ ใบเขาแดงมากครับเพื่อนๆ
ค่ะ ค่ะสองร้อยห้าสิบเนาะ
สองร้อยห้าสิบบาท อื้อฮือ
ค่ะสองร้อยห้าสิบ
ครับ
ค่ะแล้วก็ตัวนี้เลยเหลือหนึ่งกระถางเพชรเพชรราชา
ต้นอะไรครับ เพชรราชา
ได้มานิดเดียวอ่ะสี่ร้อยเก้าสิบตัวนี้
สี่ร้อยเก้าสิบบาท
เขาชื่อว่าเพชรราชา
โอ้ ดูฟอร์มเขาครับเพื่อนๆ สวยอลังการมากครับ
ค่ะเพชรราชา
ดูสิครับ อื้อฮือ อ่า ลาย ลายเขานะครับผม สวยมากครับ
มีสองต้นในหนึ่งกระถางเนาะ
หนึ่งต้นมีสอง
หนึ่งกระถาง
อ่า หนึ่ง <coughs> ขอโทษครับ หนึ่งกระถางมีสองต้น ใครได้ไปคุ้มมากครับ ไปแยกกระถางได้เลยนะครับเนี่ย
สวยมาก
สวยมากครับ
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับแม่ค้า
สี่ร้อยเก้าสิบบาท
สี่ร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะราคาหน้าร้านสี่ร้อยเก้าสิบบาทเนาะ
โอ้โห ครับผม ต้นต่อไปแล้วครับแม่ค้า
อันจะเป็นอ่ามหาเฮงหรือเฮงเฮง
มหาเฮงนะครับ อุ๊ย มีดอกเลยนะครับ
ค่ะอ่ะเอาไปสองร้อยก็พอ
อื้อฮือ เป็นมหาเฮงนะครับ
ค่ะ
อื้อฮือ
ไปสองร้อยก็พอนะคะมหาเฮงค่ะ
สองร้อยบาทนะครับผม อันนี้ต้นโป๊ยเซียนใช่ไหมครับแม่ค้า
จ้าอันนี้เป็นโป๊ยเซียนนะคะก็ได้มาใหม่เหมือนกันค่ะอันนี้โป๊ยเซียน
อ๋อ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ดอกก็สวยมากครับสีชมพูนะครับ
จ้ะร้อยห้าสิบทุกกระถางเลยนะคะ
ทุกกระถาง
สวยมากเป็นพันธุ์ใหญ่นะคะพันธุ์ดอกใหญ่
พันดอกใหญ่นะครับ
ใช่ดอกกำลังเต็มเลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อดอกก็สีเหลืองนะครับ อ่า เพื่อนๆสนใจต้นไหนก็วงแล้วก็ อ่า ส่งให้แม่ค้าดูนะครับ แคปภาพส่งให้แม่ค้าดูนะครับ โป๊ยเซียนนะครับ อัน
อันนี้ก็ขายดีนะหน้าร้านสนบอมสนบอม
สนอะไรครับ สนบอมนะครับ
ค่ะสนบอม
โอ้โห พุ่มเขาใหญ่มากนะครับเพื่อน
ค่ะ เนี่ยสองร้อยห้าสิบเอง
ๆสองร้อยห้าสิบบาท
ใช่สวยมากไปจัดสวนนะคะ
อืม ราคา จับต้องได้นะครับ อันนี้ต้นอะไรครับ
ค่ะ
สนอะไรครับนี่
อันนี้สนบูค่ะ
สนบูนะครับ
สนบู
โอ้ ใบก็สีเงินสวยมากครับ
สองร้อยห้าสิบเหมือนกัน
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
สวนฉัตรต้นเดียว
แล้วก็สนฉัตรนะครับ สนฉัตรต้นเท่าไหร่ครับแม่ครับ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ใช่แล้วก็มีที่
อันนี้ต้นอะไรครับ
อันนี้คืออ่า เอฟ ซี จากมือใหม่ลุยสวนเนี่ยส่วนมากอันนี้เออ เข็มด่างเนี่ยขายดีมาก ลูกค้าสั่งเยอะเลย
อ่ะยก ยกให้ดูหน่อยครับแม่ค้า
ค่ะ เข็มด่างเนี่ยค่ะใหญ่
โอ้ย
ๆ เลย ดอกเขาจะเป็นใช่
ฟอร์มเขาใหญ่มากครับ
ชมพูขาวออกชมพูเนาะ เหมือนชมพูนมอะค่ะ ดอกเขาอะ
ดอกเขาเหมือนชมพูนมเลยนะครับ
ใช่เป็นไม้แดดนะคะ ตรงนี้
ไม้แดดดอก
อ่าไม้แดด
ออกดอกตลอดไหมครับ
ดอกตลอดค่ะ พอดอกร่วงปุ๊บ อ่า มันโรยเนาะ ตัดแล้วขึ้นยอดมาใหม่
ครับ ต้นเท่าไหร่ครับแม่ค้า
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้น
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ
ใช่ เราส่งให้ทั้งกระถางเลยนะคะ
หนึ่งกระถางนะครับ
อ่ะ มีอยู่เจ็ดต้น
อันนี้อะไรครับ ยางอินเดียใช่ไหมครับ
ค่ะ ยางอินเดีย
ครับ
ต้นเล็กสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ยางอินเดียด่างขาว อันนี้ต้นเล็ก เมื่อกี้ต้นใหญ่เราพูดไปแล้วเนาะ นี่ต้นเล็กค่ะ
สวยงามมากครับ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ใช่
อ่า อันนี้พวกอะไรครับเป็นแผนเนี่ยครับ
อันนี้จะเป็นเทาฤาษี
เขาฤาษีนะครับ
ใช่ใหญ่ ๆ เลย อ่ะ
ใหญ่ๆเลยครับ
ร้อยยี่สิบบาท เราขายแค่ร้อยยี่สิบ อันนี้ฮุตตันค่ะ
ร้อยยี่สิบบาท
อันนี้เรียกว่าฮุตตันเนาะ
ครับ
เดี๋ยวหน้าหนาวมันจะเป็นออกม่วงๆชมพู มีดอกด้วย
มีจำนวนเยอะเลยครับเพื่อนๆ
ใช่ใช่
สนใจก็ทักแม่ค้ามานะครับ
ร้อยยี่สิบบาท มีเยอะค่ะ
ร้อยยี่สิบบาทนะครับ
มีเยอะ มีเยอะ สวยมากค่ะ
ครับ ร้อยยี่สิบบาท อ่า อันนี้ต้นอะไรครับแม่ค้า
อันนี้ อันนี้ อ่า ปาล์มพัดจีบ
โอ้ต้นสูงมากนะครับแม่ค้า
ใช่
อ่าราคาเท่าไหร่ครับ
สามร้อย สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
ส่งพร้อมกระถางเลยหรือเปล่าครับ
สามร้อยห้า ส่งให้ทั้งกระถางเลย ค่ะ
สวยงามมากครับ
สวยมากแพ็คให้อย่างดีนะคะ
อืม
ลูกค้าได้ไปก็ชอบ
แพ็คให้อย่างดี
ไม่มีบลิ่นเลยนะคะ แม่ค้าแพ็ค
ครับ
ค่ะ อันนี้เทพมงคลก็ขายดีเหมือนกัน อันเนี้ยจองไว้แล้วแหละ เหลือหนึ่งกระถาง
เหลือหนึ่งกระถางนะครับลาย
สามร้อยห้าสิบบาท
สวยงามมากครับ ต้นใหญ่มากฟอร์มใหญ่มากครับ
เทพมงคลสามร้อยห้าสิบ
อุ๊ย ผมไปสะดุดตรงนู้นข้างหน้าครับแม่ค้า
อันนี้เป็นไม้แดดเนาะ
ไม้แดด
ค่ะ
ต้นอะไรครับนี่ครับ
อันนี้เมเปิล ชบา ชบาเมเปิล
เชือกบางเมเปิลเลยนะครับ
อ่ะ สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาท ต้นสูงมากครับเพื่อนๆ
ค่ะสูงมาก
อืม ส่งได้ไหมครับนี่ครับ
ส่งได้ ส่งให้เลย
ส่งให้ได้ด้วยนะครับ
สองร้อยห้าสิบ อีเข่งดอกสีแดงจะหายาก
โอ้โห ดอกเขาสวยงามมากครับ
ใช่ สีแดง สีแดงจะหายาก ก็จะมีสีแดงแล้วก็ชมพูเนาะ
ใบเขาก็แดงด้วยนะครับใบแดงดำๆ
ค่ะใบแดงดำหายากค่ะ
ต้นเท่าไหร่ครับ
อันนี้สามร้อยแปดสิบบาท
สามร้อยแปดสิบบาท ส่งได้นะครับ
ใช่ส่งให้ได้ค่ะ ดอกกำลังมี
ครับ สีเขียวนะครับ
ใบเขียว ดอกชมพูเนาะ
ดอกชมพูแต่เขายังไม่บานนะครับ
กำลังดอกเต็มเลย เนี่ยกำลังค่ะกำลังออกดอก
ครับ อันนี้ อันนี้ต้นเท่าไหร่ครับแม่ค้า
อ่า อันนี้สองร้อยเก้าสิบ ถ้าเป็นสีชมพูสองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบนะครับ
ใช่ สองร้อยเก้าสิบ
ครับ
มีอยู่ประมาณ
แล้วข้างในล่ะครับแม่ค้า
อันไหนเนาะ จะเป็นไม้แดดเหมือนกันเนาะ แก้วพวงดวงใจก็สวย
อ๋อแก้พวงนะครับ ครับ
แก้วพวงดวงใจ แล้วก็
อันนี้ก็เป็นผงฟูนะครับ
หงฟู่ใช่ใช่
อันนี้ต้นอะไรครับนี่ครับแม่ค้า
อันนี้ใบเงิน สวยมาก
ใบเงินนะครับอ๋อสวยงามมากครับ
เนี่ย สองร้อยแม่เนี่ยแม่ค้าขายแค่สองร้อยใบเงิน
ส่งได้อยู่นะครับแม่ค้า
ส่งได้ค่ะ สองร้อยบาท
โอ้โหใบเขาสวยมาก ฟอร์มใหญ่มากนะครับ
ใช่ มีสองกระถางเนาะ
มีสองกระถาง อันนี้ก็เป็นปาล์มพับจี
จ้ะหงฟู่ร้อยห้าสิบ
ครับ
อ่ะ หงฟู่ร้อยห้าสิบบาท
สองร้อย อ่า ร้อยห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆ
ร้อยห้าสิบบาทจ้า ร้อยห้าสิบบาท
ครับ ฟอร์มใหญ่มากครับผม
สวยมาก อันนี้สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
ได้มาสี่กระถางเนาะแต่แม่ค้านะเหลืออยู่สองกระถาง
ได้มาสี่กระถาง
แต่ว่าไปเลือกมาเองนะคะ ฟอร์มสวยทุกต้น
ครับ
เนี่ยใหญ่มากค่ะสามร้อยห้าสิบบาท
โอ้ใบเขาใหญ่ยาวมากครับ สามร้อยห้าสิบบาท
สีชมพูเลยอันนี้
ใครสนใจทักแม่ค้ามานะครับเพื่อนๆ
ค่ะ สามร้อยห้าสิบบาท
ครับแล้วต้น
ถ้าจะเป็นต้นเล็ก
ต้นเล็กล่ะครับ
อ่า ต้นเล็กหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ
ต้นเล็กหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบมีชื่อนะคะ อันนี้เรียกว่าเติมทรัพย์เนาะ
เติมทรัพย์นะครับ
เติมทรัพย์
อันนี้เติมเงินใช่ไหมครับ
อันนี้เติมเงินค่ะ
ครับ
เติมทรัพย์เติมเงิน
ครับ อ่า
แล้วก็จะเป็นพวก อ่า สยาม
สยาม
สยาม แล้วก็มีโชคอุดมทรัพย์
โชคอุดมทรัพย์
ค่ะ โชคอุดมทรัพย์
ครับ
ค่ะ
อ่า
นี่เป็น
เพื่อนๆสนใจก็ทักแม่ค้ามานะครับ อ่า เอฟ ซี มือใหม่ลุยสวนแม่ค้าก็จะลดให้พิเศษนะครับ
อ่ะ ค่ะ อ่ะ อันนี้เป็น
ครับ
อ่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนาะที่ว่า
โอ้แม่ค้าครับ ต้นนี้ต้นอะไรครับเนี่ย
อันนี้เรียกว่าต้นธรณีสาร
ครับ
เป็นว่านมงคลเมตตามหานิยมนะคะ
อ๋อ เป็นว่าน
อันนี้เชื่อว่า
โบราณนะครับ
อ่า ป้องกันภัยอันตรายภูตผีปีศาจพวกนี้นะคะ
อ๋อ พวกคุณทรงคุณไสยอย่างงี้นะครับ เพราะว่าผมได้ยินมาอย่างนั้นนะครับ
ใช่ใช่ ค่ะค่ะ อ่า อันนี้
ครับวางไว้หน้าบ้านนะครับเพื่อนๆ ก็จะป้องกันนะครับ ใครจะมาเล่นของเล่นอะไรนะครับ คนบุรีรัมย์สุรินทร์นี่เขาเชื่ออย่างนั้นนะครับ ป้องกันได้นะครับ
ใช่ เนี่ยเหลือสองต้น
ต้นเท่าไหร่ครับแม่ค้า
สองร้อยห้าสิบเท่านั้นเอง
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
มีไว้ก็ดีนะคะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นตระกูลเฟิร์นไหมคะ
อ่า ต้นต่อไปครับ
อ่า อันนี้ อันนี้เหลือหนึ่งกระถาง อันนี้ดีกว่า
โอ้ยอะไรครับนี่ครับ
อันนี้เสน่ห์จันทร์ประกายดาว
โอ้ เขากายหรือเปล่าครับนี่
อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
โอ้ นี่ลายเขานะครับ เขายับๆนะครับ
ค่ะ ยับยับยับ
โอ้ อันนี้ด่างชัดมากนะครับ
อันนี้เหมือนจะติดชมพูไหมไม่รู้เนาะ ค่ะ
โอ้ ติดชมพูแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โห ต้นเล็กติดชมพู
แปดร้อยห้าสิบเอาไป
แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะแปดร้อยห้าสิบบาท
โอ้ มีกี่ต้นครับนี่ครับ
อ่ะ เนี่ยมี มี มีแค่หนึ่งกระถาง หมดแล้วใช่ใช่
มีหนึ่งกระถางนะครับอ่า ใครสนใจก็รีบทักมาก่อนนะครับ เดี๋ยวหมดก่อนนะครับ
จ้ะเนาะแปดร้อยห้าสิบพอ
มีกระถางเดียวนะครับ ครับ อันนี้ต้นอะไรครับ
ค่ะอันนี้เฟิร์นนคราช
เฟิร์นนคราชนะครับ
อันนี้เป็นตระกูลเฟิร์นนะคะ เฟิร์นนคราช สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะครับขอดูฟอร์มโอ้
จ้ะสองร้อยห้าสิบ
ฟอร์มเขาใหญ่มากนะครับเพื่อนๆสองร้อยห้าสิบบาท
อ่าสองร้อยห้าสิบอ่า แล้วก็เฟิร์นคิงคอปรา อันนี้ก็มารอบ รอบที่สามแล้วหมด อันนี้มาใหม่
อ๋อ
อ่า
ฟอร์มใหญ่มากครับ ต้นใหญ่แค่ไหนครับ
ค่ะ
ขอดูนะครับ
ค่ะ
อ๋อ ใหญ่มากครับเพื่อนๆ ใครสนใจก็ทักมานะครับ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม
ค่ะ อันนี้ อันนี้เฟิร์นอะไรนะ แม่ค้าจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว
อ๋อ
อันนี้ก็คือตระกูลเฟิร์นเหมือนกันนะคะ
แต่ใบเขายาวมากนะครับ
ใช่
อื้อหือ
อันนี้สองร้อยเก้าสิบบาท
อ่า ขอตั้งนะครับ
ที่เขาเอาไปดับเป็น
ตั้ง ขอดูความสูงให้ลูกค้า
อ่ะ
ให้เอฟซี
เอาไว้แบบ
ดูหน่อยนะครับ
ที่จัดสวนตามน้ำตก พวกคาเฟ่อะไรพวกนี้ที่เขานิยมกันเนาะ อันนี้สองร้อยเก้าสิบบาทสวยค่ะ
อ๋อสวยมากครับ
สวยมากเลย
สวยมากนะครับ
จ้ะ
ครับผม
สองร้อยเก้าสิบ
อ๋อ อันนี้อะไรครับแม่ค้า
อ๋ออันนี้อะไรเนาะอันนี้ลิ้นมังกรแคะ
ลิ้นมังกรแคะนะครับ ต้นเท่าไหร่ครับเนี่ยครับสวยดีครับ
แปดสิบบาท แปดสิบบาทค่ะ
อ๋อ สวยน่ารักมากนะครับผม
แปดสิบบาทค่ะลิ้นมังกรดำก็หนึ่งร้อยบาทอันนี้ลิ้นมังกรดำ
อันไหนมังกรดำครับผม
อันนี้มังกรดำหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย บาทนะครับ
ค่ะหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อย บาทนะครับ อื้อฮือ สวยครับเพื่อนๆ
น่ารักค่ะอันนี้
น่ารักมากครับ
ค่ะเป็นไม้ฟอกอากาศไว้ในบ้านได้
ครับ อ่า มีต้นอะไรแนะนำอีกครับ
แล้วก็จะเป็นอ่ะ นี่ก็เล็กกันเนาะไอวี่
ไอวี่เหรอครับ
ไอวี่หกสิบบาท ไอวี่หกสิบม่วงอำพันก็หกสิบบาท
สวยมากครับ ม่วงอำพันหกสิบ บาทนะครับ
ค่ะ ม่วงอำพันเขาจะมีดอกเป็นสีม่วงนะคะ
อ่า
อ่ะ
ไหนดอกครับครับผม
ดอกดอกเขา
อ๋อ เขามีดอกด้วยนะครับเพื่อนๆ
สีม่วงค่ะ
ครับ
แล้วก็สายใยรักหกสิบ
สายใยรักนะครับ
หกสิบเหมือนกันค่ะ
อ๋อ นี่เหรอครับ สายใยรักนะครับ
ใช่ถ้าเปลี่ยนกระถางเขาก็จะโตนะคะ
โตเร็วไหมครับ
โตเร็วมากค่ะอันนี้
โตเร็วมากนะครับผม
ค่ะเปลี่ยนกระถางก็โตเลย
ครับผม
ค่ะ
สวยงามมากครับ อันนี้อะไรครับเนี่ยครับ
อันไหนเนาะ เอ่ออันนี้เรียกว่า ผีเสื้อราตรี
อันนี้ผีเสื้อราตรีนะครับ
ค่ะกระถางละสองร้อย
กระถางละสองร้อยมีดอกแล้วนะครับ
กับสองร้อยบาทค่ะ
สวยงามมากครับ
ใช่อันนี้จะเป็นอ่า
อ่า
อะไรนะ
ต้นอะไรครับ
อันนี้ต้นอะไรนะที่เขาเอ่อ
อ๋อจำไม่ได้นะครับ
จำไม่ได้
ครับ
ง่ายนะเนี่ยแต่จำไม่ได้
อ่า โอเค ต้นเท่าไหร่ครับแม่ค้า
แม่ค้าสมองไปแล้วร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ไหล
เงินไหลหรือเปล่า
ไหลอะไรนะอ่าเงินไหล เงินไหลมาด่างขาว
ครับสวยงามมากครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับผม ใครสนใจก็ทักมานะครับ
มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดกระถางเนาะ
พลูด่างก็มีใช่ไหมครับ
พลูด่างสามต้นร้อยต้นละสามสิบห้าบาท
สามร้อยนะครับ ครับผม อันนี้ต้นอะไรครับแม่ค้า
แล้วก็มาต่อด้วยสับปะรดสีนะคะสีสันสดใสมาก
อ่า ครับ
จ้ะอ่ะเริ่มจากตรงนี้ก่อนไหม
ต้นนี้นะครับ โอ้ ดอกเขาสีส้มเลยนะครับเพื่อนๆ
ค่ะอันนี้ใบเขาจะออกสีส้มเนาะเหมือนเอาอะไรมาทาไว้เลยเหมือนขนมชั้นๆใช่ค่ะอันนี้สองร้อยห้าสิบ
อ๋อ อ่า ขอ ขอดูฟอร์มหน่อยครับ โอ้ สองร้อยห้าสิบ ต้นใหญ่มากครับเพื่อนๆ
ใช่สองร้อยห้าสิบ อันนี้ขายดีจะเป็นชมพูเนาะ
ชมพูนะครับ
ชมพู
อื้อฮือ ใหญ่มากครับ
เนี่ยสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ
ใช่นี่สองร้อย
ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะครับ สับปะรดสี
มันจะมีชื่อของเขาเนาะ
ครับ ไอ้
อ่าพิงอะไรสักอย่างนี้แหละ <laughs> ไหมคะก็จำไม่ได้
อื้อฮือ สวยงามมากครับ เป็นไม้ฟอกอากาศใช่ไหมครับ
จ้ะ
หรือเป็นยังไง
อันนี้เป็นแดดลำไรสวยงามค่ะ
สวยงามนะครับ
เป็นพุ่มไม้สวยงามเนาะ
โอ้ ผมมาสะดุดตาต้นนี้อะครับ ต้นนี้นี่ ต้นเท่าไหร่ครับแม่ค้า
อันนี้เหรอคะอันนี้อยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเพราะว่าเนี่ยสองสองปีอ่ะกว่าจะได้ฟอร์มขนาดนี้เนาะ
โอ้โฮ ใหญ่มากครับ
แล้วก็ลายนี้จะหายากมากเจ้าของสวนยังไม่กล้าให้มาเลยแต่ว่าเราขออันนี้ห้าร้อยเก้าสิบ
เท่าไรนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งได้นะครับ
ใช่ส่งได้ค่ะสวยมากลายนี้หายาก
ส่ง อื้อฮือ ครับ
อันนี้ก็ห้าร้อยเก้าสิบเหมือนกัน
ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
ค่ะ
โอ้โฮ ใหญ่ไหมครับ
ใหญ่ๆนี่ค่ะ
โอ้โฮ ใหญ่มากครับ อื้อฮือ
ใช่
ใหญ่มากครับเพื่อนๆ โอ้โฮ ใหญ่จริงๆ ครับ
อันนี้ก็สามร้อยห้าสิ
สามร้อยห้าสิบนะครับ
ค่ะ แล้วก็สับปะรดสีถูกๆก็มีเนาะมีร้อยห้าสิบร้อยยี่สิบ
อ่า พวกนี้นะครับแม่ค้า
อันนั้นร้อยห้าสิบทุกกระถางเลย
ร้อยห้าสิบบาทนะครับทุกกระถาง
จากร้อยห้าสิบบาทหมดเลยใหญ่ๆใช่ไฮเดรนเยีย
สวยๆ ใหญ่ๆเลยนะครับ ไฮเดรนเยียนะครับ
ไฮเดรนเยียเราก็มีนะร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบบาท โอ้โห มีดอกแล้วนะครับ อันนี้กำลังขึ้นอีกนะครับเนี่ย
ค่ะอันนี้กำลังขึ้นอีกหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ออกดอกตลอดไหมครับแม่ค้า
ดอกตลอดนะคะถ้าดอกดอกโรยเนี่ยตัดออกเลยเดี๋ยวขึ้นยอดมาใหม่จะเป็นขึ้นยอดอย่างนี้เนาะเดี๋ยวก็ดอก
ครับ
แทงมา
อืม ฟอร์มใหญ่มากครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้สับปะรดสีเหมือนกันใช่ไหมครับแม่ค้า
จ้ะอันนี้ร้อยห้าสิบแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ อันไหนร้อยห้าสิบบาทครับ
จ้ะ
ต้นไหนครับ
อันอันนี้ร้อยห้าสิบด้านหน้าเนี่ยพวกนี้จะร้อยห้าสิบบาทเนาะโซนนี้ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยถึงตรงนี้ค่ะร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถึงต้นไหนนะครับ
นี่ร้อยอ่ะถึงตรงนี้ค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ
ครับ
อันนี้ร้อยยี่สิบบาท
ครับ สีหวานมากครับ
ค่ะ
สับปะรดสี
อันนี้ร้อยร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบบาท
พวกนี้จะร้อยยี่สิบบาทค่ะเพราะว่ากระถางละหนึ่งร้อยอะหมดไปแล้ว
ร้อยยี่สิบบาท ครับ
ค่ะอันนี้จะร้อยยี่สิบบาทค่ะโกโก้
โกโก้นะครับ
หมากคู่หมักเมียโกโก้
แม่ค้ามีอะไรจะฝากถึง เอฟ ซี มือใหม่ลุยสวนบ้างครับ
อ่าก็ขอขอบคุณอ่าช่องมือใหม่ลุยสวนนะคะที่ให้โอกาสมาถ่ายคลิปนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณอ่าลูกค้าที่มาอุดหนุนทุกท่านด้วยนะคะถ้าสนใจก็อ่าโทรสั่งกันได้เนาะอยู่ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หก ห้า แปด สี่ นะคะหรือว่า add ไลน์มาที่เบอร์ก็ได้ค่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะขึ้นเบอร์โทรอ่าแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ เฟซบุ๊ก ของแม่ค้านะคะยังไงต้องขอขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ยังไงฝากเพื่อนๆ ฝากกดติดตามมือใหม่ลุยสวน กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ